ตุ้ย รอผีถ่ายเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ของเขา ค่าตัวหลายหลายตังค์อยู่เหมือนกันแหละ ด้วยใจให้ด้วยใจให้ด้วยใจ เพราะว่าเรามันเป็นทางของเราอยู่แล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวการถ่ายรูปเดี๋ยวเดี๋ยวก็ผีด้วยเดี๋ยวนะ
ผู้ที่กำลังจะลงสนามครับเสื้อสีแดงยอโภชนา จากลพบุรีครับ แล้วก็รองนูเนี่ยรวมดาวดังมาจากหลายๆสมอหลายๆสโมสรครับรองนูรางหมู รองนูรางหมูก็ส่งเสริมทีมโดย รองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลพรานกระต่ายก็คือคุณมนูสุภาพ แล้วก็คุณซึมคำสาลีครับส่วนยอโภชนาก็คุณสุวิทย์ สุวิทย์ลืมนามสกุลนะแฟนเขาเป็นเจ้าของห้องเสื้อร้านห้องเสื้อกุศลครับ ไม่รู้เป็นเปลี่ยนไปเปิดร้านอาหารยอโภชนาหรือเปล่า
เอาละครับ จะคิกออฟแล้วนะครับ ครึ่งเวลาละ ยี่สิบนาทีนะครับ ของลพบุรีนะฮะ เดินสายมาจาก จังหวัดลพบุรีเมืองลิงนะครับ เมืองลิง เป็นภาคการนะครับ ลพบุรีนี่สมัยก่อนนี่ต้องรังสีวุฒิชวปถัมภ์ครับ
เกมเริ่มนะครับ
เดี๋ยวนี้เป็น commentator นะครับรังสีวุฒิชวปถัมภ์ เล่นไปตาม สเต็ปนะครับที่ฟิตซ้อมกันมาเลยนะครับ เพื่อพี่น้องให้เต็มที่ให้คนพันตายได้เห็น ว่านักเตะระดับสโมสรเขาเล่นกันยังไงครับกับฟุตซอล ดูทีมเวิร์กดูบอลเท้าต่อเท้านะครับดูความแม่นยำ เราต้องเตรียมทีมกันมาครับเราเดินสายมา ไม่รู้ว่าพักกันที่ไหนนะครับคงจะใกล้ๆแถวนี้นะเนาะ เพราะว่าพรุ่งนี้ถ้าชนะวันนี้นะครับคุณต้องเตะในรอบสิบหกทีม รอบโอ้โหดูคนนี้ครับ คุณถังเบียร์เลย โอ้โหเป็นโอกาสครั้งแรกนะครับของรางหมูลองหนู ดูชื่อหมายเลขสิบ ชื่อนี้เหลือเกิน สุทธิรัตน์เอมสมบูรณ์นะครับจากสโมสรเบรกเกอร์นะหมายเลขสิบของ รางหมูนี่นะฮะ ยังไม่ได้รายชื่อทีมยอโภชนานะครับ ครับสนามบุกอยู่นะ หลังหูรองหนู พลาดครับพลาดลงที่หมายเลขสิบสองก็บอลมาโดยไม่ได้ตั้งตัวนะ ที่หมอกข้างไป โอ้เบอร์เก้าเนี่ยรูปร่างดีเหลือเกินครับ คุณฟุตซอลแท้ๆเลยแบบต้องแบบนี้เลยนะครับ มาแล้วครับยอยอโภชนาโอโต้โต้ครั้งแรกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โห ตั้งรับอยู่อย่างเหนียวแน่นนะครับโอกาสโต้กลับเกือบได้เลยครับหมายเลขหกยอโภชนา ไม่ได้แล้วนะครับแบบนี้ ข้อเท้าดีเหลือเกินครับแต่ละคนซัดด้วยขวาลูกนี้ เบอร์อะไรนะเบอร์เก้าเหรอ ชัยรัตน์ฉันพิมายนะครับจากมราชพฤกษ์ ลูกนี้แรงเกินไปฮะเกี่ยวไม่ติด รูปร่างแบบนี้นะครับบอกโอ้คนนี้จะไหวเลอไม่งั้นไม่ได้รับให้เป็นลงเป็นตัวจริงแล้วครับ ถ้าไม่เก่งเนี่ย อุ้ยฉีดยาเลยครับฉีดยาเลย สุทธิรัตน์เอมสมบูรณ์นะครับ โอ้ เจ้าเล่ห์น่าดูนะครับ ฟุตซอลเจ้าเล่ห์ หลุดมาแล้ว หมายเลขสิบสองครับ ผมไม่ทราบชื่อนะฮะ หมายเลขสิบสองหลุดเดียวแล้วก็ทิ่มเข้าไปตุ่มตาข่าย หนึ่งศูนย์ยอโภชนาขึ้นนำไปก่อนครับ เพียงแค่นาทีแรกๆนาทีที่สามเท่านั้นเอง เกมเหมือนจะดีกว่านะครับแต่ที่ตกเป็นรองแล้ว โอ้ยไม่มีอะไรครับ ไม่มีเสียงนกหวีด สายวางบอลยาวๆนะครับ ฟุตซอลที่เราจัดกันบ่อยๆก็สนามหลังตลาดเทศบาลนั้นสนามบ้านสนามเล็กนะครับ แต่จัดแต่ละครั้งนี่ก็ได้รับ ความสนใจจากทีมฟุตซอลต่างๆส่งแข่งขันเยอะแยะมากมายนะครับ มาอีกแล้วครับ อาศัยจังหวะโต้กลับ ผู้ตัดสินทางด้านนู้นก็ปรีชาเกียรติเจริญกุลนะครับทางด้านนี้ก็ทวีศักดิ์ทองตาหรือตุ้ย ตุ้ยกับตั้ง เคาะบอลลูกนี้เตะไม่ค่อยดีครับสัมผัสบอลไม่ค่อยดี บอกต่อๆกันไปด้วยนะครับ ถ่ายรูปแล้วก็เช็คอินกันด้วย แล้วก็โพสต์ขึ้น Facebook หรือว่าจะ Facebook Live นะครับถ่ายทอดสดกันไป ให้เพื่อนได้ชมกัน ในสื่อสังคมออนไลน์ พันต่ายบ้านเราจัดรายการใหญ่ โดยนายกอานนท์อภิชาติรากูลนะครับ โดยท่องเที่ยวและกีฬากำแพงเพชรนะครับ ใช้คำว่าท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกำแพงเพชร และสมาคมกีฬากำแพงเพชรอีกอย่างอีกอีกอันหนึ่งนะ คนละองค์กรกัน เด็กเด็กเก็บบอลนะครับทำหน้าที่ด้วยนะครับ ได้รับแต่งตั้งนี่คุณได้รับเกียรติจากท่านจากนายกอานนท์เลยนะเนี่ยให้มาทำหน้าที่ เก็บลูกฟุตซอลนะครับทำหน้าที่ให้ดีด้วยนะครับ อ๋อมันมันเดินกันอยู่ด้วยเนี่ย active หน่อย active หน่อยเด็กเก็บบอล active หน่อย ก็ตอนนี้เอาอีกแล้วนะครับพลาด ถ้าพลาดแบบนี้ระวังให้ดีนะผู้สา ผู้สาประตูนี่ท่านนำชัยเอมสมบูรณ์นะครับจากสโมสรราชนาวีครับ
เชียร์ลองนูเชียร์ลองนูยะดัง
ราชนาวีในสมัยถึงสมัยก่อนก็ต้องเสียคุณเสียคุณแก้วน้ำค้างนะ
ลองนู
ฟุตบอลครับราชนาวีไปก่อน เจษฎาชูเดชนี่ทีมชาตินะทีมชาติ ชุดใหญ่นะ เจษฎาเท้าซ้ายป่ะ โต้กลับอาศัยจังหวะโต้กลับครับยอโภชนา คุณน้อยคุณน้อยถึงชื่อเลยครับสุภวุฒิเถื่อนกลาง
เชียร์เชียร์เชียร์ด้วย
สุภวุฒิสโมสร ชลบุรีบลูเวฟ
เชียร์ด้วย
พัทยาเปลี่ยนคุ้มปะโกนอ่ะ ไม่ใช่ อ๋อทรงพลสายเนตรงาม รักพลสายเนตรงาม พัทยาโอ้โหสุราษฎร์เลย
เกินเกินหน้าเกินตาแล้ว
หมักยะลาอย่างนี้นะ เอาเหรอต้องมาสกินเกม อันนั้นทูตบัตรยะลานะนะ โอ้ ทำประตูตีเสมอให้กับลางหนูลองดูครับปิยนัท พุทธยาอ่านถูกไหมครับ หมายเลขเก้านะครับนี่ครับจากสโมสรทีมชาติ ชุดซีเกมนะครับ เดี๋ยวซีเกมที่ประเทศอะไรนะ ปีหน้า อินโดนีเซียฮะอินโดนะ มาเลเซียครับเดี๋ยวไปดูครับคนนี้ครับเบอร์เก้านี่ เดี๋ยวไปดูครับเพราะว่าอย่างซีเกมนี่เราก็ผ่านอยู่แล้วนะครับสำหรับฟุตซอล ระดับอาเซียนนี่ ฟุตบอลขนาดเราเป็นแชมป์ เอ เอฟ ซูซูกิครับอันดับอาเซียนเรายังเป็นอันดับที่สองอยู่เลยครับ
แบตวิดีโอจะหมดแล
ฟีฟ่าประกาศมาเรายังเป็นอันดับสองอยู่
้ว